อากาศร้อนแบบนี้ต้องไปเที่ยวน้ำตกกันค่ะ ดูคลิปทำสวนมาเยอะแล้ว วันนี้บีจะพาไปเที่ยวน้ำตกที่ประเทศญี่ปุ่น จริงๆ วันนี้ตอนเช้าบีก็ไปทำสวนมาตั้งแต่เช้าแล้ว หลังจากเสร็จสวนแล้วบีก็พากันไปเที่ยว บีต้องขอโทษ FC ทุกท่านก่อนนะคะ เพราะว่าวันพรุ่งนี้วันที่ 23 บีต้องยกเลิกการเที่ยวชิมาบาระ เนื่องจากว่าพรุ่งนี้ฝนจะตก จริงๆ ถามว่าไปเที่ยวได้ไหม ไปเที่ยวก็ได้ค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้บรรยากาศที่สวยงาม ถ้าท้องฟ้าเปิดบรรยากาศก็จะสวยงาม แต่ถ้าเราไปในวันที่ฝนตกอ่ะ มันจะเสียทั้งเงิน เสียทั้งเวลา แล้วบรรยากาศที่ได้มามันก็จะไม่สวยงาม เพราะว่าถ้าบีไปชิมาบาระมันไกลมากเลยนะคะ ขับรถไปน่าจะ 2 ชั่วโมงกว่า มีใครจำตอนที่บีพาไปเที่ยวกุงกังชิมาได้บ้างคะ ตอนที่บีไปเที่ยวเกาะฮาชิมาก็ฝนตกมาก สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้เข้าไปในเกาะ เสียเวลามากค่ะ น้ำตกแห่งนี้มันไม่ได้อยู่ไกลบ้านบีสักเท่าไหร่ น่าจะประมาณ 10 กิโล เมื่อก่อนสามีบีเขาทำงานในเมืองนางาซากิ เขาก็จะขับรถผ่านที่นี่ทุกวัน บีก็ขับผ่านกับเขา บางทีบีก็ไปตกปลากับเขา แต่ไม่เคยคิดที่จะเข้าไปดูเลยว่าข้างในมันเป็นยังไง วันนี้มีโอกาสได้หยุดงานพร้อมกันก็เลยพากันไปเที่ยวดู ไปถึงก็ไปจอดรถแล้วเขาจะเขียนไว้นะคะ เขียนป้ายทางเข้าว่าให้ไปจ่ายเงินข้างในคนละ 200 เยน ก็ตกเป็นเงินไทยคนละประมาณ 50 บาท อุโมงค์ต้นไม้ตรงเนี้ยบีชอบมากเลยค่ะ มันน่าจะเป็นต้นไม้เก่าที่ล้มลงมา แล้วก็มันก็ออกรากใหม่มาอีก บีกับสามีไปกันตั้งแต่เช้า น่าจะประมาณ 11 โมงเช้า ก็คือไปกันสองคนแรกเลยไม่มีใครเลย แต่พอตอนที่บีกำลังจะกลับมีคนเข้ามาอีกสี่คน บรรยากาศข้างในเงียบสงบมาก เป็นเหมือนศาลเจ้า เป็นศาสนาพุทธศาสนาหนึ่ง เรียกว่ายังไงดีคะ ศาสนาพุทธนิกายหนึ่งประมาณนั้น บีกับสามีคิดกันเอาเองว่าสมัยก่อนคงจะเป็นที่เที่ยวที่โด่งดัง แล้วก็คงมีคนมาเที่ยวเยอะ เพราะข้างในนะ มีเหมือนร้านอาหารนะคะ มีตู้แช่เบียร์ ตู้แช่โค้ก มีโต๊ะอาหารอะไรเยอะแยะมากมาย เป็นโรงอาหารเลย แต่สมัยนี้คนไม่ค่อยนิยมมาเที่ยวกันแล้ว มันก็เลยเหมือนที่ร้าง มันก็มีคนไปเที่ยวแต่มันไม่เยอะเหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนน่าจะแบบไปชุมนุมกันแบบเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นสะพานโบราณของประเทศญี่ปุ่นนะคะ เป็นแบบนี้เลยสวยมาก สะพานเก่าแก่บีก็ไม่รู้มันอยู่มากี่ร้อยปีแล้ว แต่อีกฝั่งหนึ่งของสะพานเขาปิดไว้หมดเลยนะคะ ที่เขาปิดไว้เพราะว่าเขากลัวคนจะเข้าลงไปเล่นที่น้ำตก สมัยก่อนมีคนดูแลอยู่ก็เลยสามารถเปิดให้เข้าไปเล่นที่น้ำตกได้ นี่มาดูดอกไม้ญี่ปุ่นค่ะทุกคน มันแปลกมาก บ้านป้าบีก็มีนะคะ บ้านป้าสามีอ่ะ เห็นข้างๆบ้านมีอยู่ บีเดินมาถึงจุดเมื่อกี้แล้วบีตกใจมากค่ะทุกคน ได้ยินเสียงอะไรไหม คือมองไกลๆแล้วข้างในมันมืดตึ๊บ บีก็มองไม่เห็นอะไรแต่ได้ยินเสียงคน แล้วสามีก็ไม่อยู่ คือนางเดินไปเที่ยวก่อนแล้ว ตอนนั้นนี่วิเวกวังเวงมากเลยค่ะ ต้องตะโกนเรียกสามีให้กลับมาก่อน เพราะว่ามันน่ากลัวมากทุกคน บีถามสามีนะว่าถ้าไปคนเดียวเนี่ยพี่จะไปได้ไหม เขาก็บอกว่าไปได้ไม่เห็นมีอะไรเลย แต่สำหรับบีนะบีไม่เข้าไปบีกลัว จุดนี้ก็คือจุดที่เราต้องมาจ่ายเงินนะคะ คนละ 200 เยนก็คือหยอดลงไปเลย ก็เหมือนกับเป็นการร่วมทำบุญไปด้วยเนาะ หลังจากที่เราหยอดเงินเสร็จแล้วเราก็สามารถเคาะระฆังได้เลย ต้นเสียงที่มาก็มาจากข้างในนี้แหละค่ะ เขาเปิดไมโครโฟนไว้ เหมือนกับเขาเปิดแผ่นบันทึกเสียงไว้อะ มองดูไกลๆ มันมืดตึ๊บเลยนะคะ อันนี้ในกล้องมือถือมันสว่างมาก แต่ความจริงแล้วมันมืด บีเห็นวงกลมตรงนี้ บีคิดถึงบ้านมินิมอลที่ประเทศไทยเลยค่ะ ต้นแบบน่าจะมาจากประเทศญี่ปุ่น <laughs> ก่อนจะถึงน้ำตกเขาก็จะมีพระมาตั้งไว้แบบนี้เลย มีทั้งพระที่ชำรุดหรือไม่ชำรุดก็มีหมด เจ้าแม่กวนอิมก็มีนะคะ อยู่ข้างบนนู่น บรรยากาศเงียบสงบมาก ได้ยินแต่เสียงน้ำตกอย่างเดียว เห็นเงียบๆ แบบนี้ก็ยังมีพระอาศัยอยู่นะคะ ไม่ใช่ว่าไม่มีคนอาศัยนะ เพราะว่ามันต้องมีคนดูแลอยู่ แต่สมัยก่อนจะมีคนดูแลเยอะ สมัยนี้ไม่ค่อยมีคนมาดูแล ในวัดญี่ปุ่นหรือศาลเจ้าญี่ปุ่นปกติก็ต้องมีปลาคาร์ฟแบบนี้ อันนี้มีไม่ค่อยเยอะนะคะ ส่วนตรงนี้บีมองว่ามันเหมือนปราสาทมากเลย ทุกคนคิดว่าไงคะ และนี่ก็คือเส้นทางที่เราจะไปถึงน้ำตก เห็นด้านซ้ายมือไหมคะทุกคน เนี่ยเป็นโรงอาหารนะ สมัยก่อนอะ เป็นโรงอาหารที่กว้างมาก มองเข้าไปข้างในนี่มีโต๊ะเรียงกันเยอะแยะมากมายเลย มาดูน้ำตกกันค่ะทุกคน
คนมาสระผมกัน สระผม
ทางเข้าที่จะเข้าไปหาน้ำตกได้เขาปิดไว้หมดทุกช่องทางเลยค่ะ เพื่อป้องกันการไม่ให้เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้น เป็นยังไงกันบ้างคะ น้ำตกที่นี่สวยไหม บีกับสามีไปนั่งอยู่ตรงนี้นานเลยค่ะ มันเหมือนทำให้เราหลุดเข้าไปอยู่ในป่าเลย มาฟังเสียงน้ำตกกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่นี่นอกจากจะมีน้ำตกแล้วก็ยังมีสุสานอยู่ด้วย ทุกคนเห็นขาวๆ ที่อยู่หลังป่าไผ่นั่นไหมคะ นั่นแหละค่ะคือสุสานทั้งหมดเลย บีชอบการเอาใจใส่ของคนญี่ปุ่น เห็นต้นไม้สองต้นเมื่อกี้ไหมคะ เขาใช้สลิงดึงกันไว้เพื่อไม่ให้มันล้ม ส่วนนี้ก็เป็นต้นสนประเทศญี่ปุ่นดูค่ะ มันใหญ่มากทุกคน เขาถึงเอาไปทำบ้านได้ บ้านของคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่ทำมาจากต้นสนนะคะในสมัยก่อน และสิ่งหนึ่งที่บีชอบมากนั่นก็คือการเรียงก้อนหินเป็นกำแพงแบบนี้